สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม หก ทุกคนนะคะ ก็พบกับครูส้มชนิดเรียนคณิตกับครูส้มใน อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ ซึ่งเป็นตอนที่สี่ ลำดับเลขคณิตคืออะไรนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการทบทวนบทเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าสำหรับใน อี พี ที่ห้านะคะ ลำดับเลขคณิตคืออะไร ก่อนอื่นค่ะ คุณครูอยากจะถามเด็กๆว่า เอ๊ะ ลำดับที่คุณครูกำหนดมาให้แบบนี้เนี่ย ข้อไหนบ้างนะที่เป็นลำดับเลขคณิต อ่า ระหว่างที่เด็กๆดูลองตรวจสอบดูนะคะ ว่าตัวไหนนะลำดับชุดไหนที่จะเป็นลำดับเลขคณิต อ่า ให้เวลาคิด ติ๊กตอก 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 ตอบคำถามไว้ในใจก่อนได้นะคะ ค่ะ คราวนี้ค่ะ คุณครูจะให้นิยามแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลองตรวจสอบกันอีกทีว่าเด็กๆเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านะคะ อ่า ลำดับเลขคณิตนะคะ หรือว่า arithmetic sequence นะคะ ก็คือลำดับนะคะที่ผลต่าง ซึ่งได้จากพจน์ที่ n บวกหนึ่ง อ่า ลบด้วยพจน์ที่ n นะคะ จะต้องมีค่าคงตัวค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเอาพจน์ที่ n บวกหนึ่งตั้งแล้วลบด้วยพจน์ที่ n เนี่ย จะต้องเป็นค่าคงตัวหนึ่งตัวนะ และเราจะเรียกค่าคงตัวนั้นว่าผลต่างร่วมนะคะ อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลต่างร่วมหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ สัญลักษณ์ที่เราจะใช้ในผลต่างร่วมนะคะ ก็คือตัว d dog นั่นเองค่ะ แล้วเจ้า d dog เนี่ยก็หาได้จากพจน์ที่ n บวกหนึ่ง อ่า สัญลักษณ์อย่างนี้ก็คือเป็นตัวบอกพจน์ที่ n บวกหนึ่งนะคะ ลบด้วยพจน์ที่ n เราก็จะได้ d ออกมา หรือว่า d คือผลต่างร่วมนะคะ อ่า จากนั้นค่ะ พจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตสำคัญมากค่ะ พจน์ทั่วไปก็คือ เอ เอ็น ดีมากค่ะ เอ เอ็น เนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ เอ เอ็น จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรอ่ะเรามาดูกันค่ะ เอ เอ็น จะหาได้จาก เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณกับ d นะคะ สรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ เอ เอ็น จะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตรวจสอบความเข้าใจหลังจากที่เด็กๆเนี่ยรู้จักนิยามของลำดับเลขคณิตกันไปแล้วนะคะ นั่นก็คือจะต้องมี d เท่ากับ เอ เอ็น D เท่ากับ a n บวกหนึ่งลบ a n นะคะ หรือว่า d คือผลต่างร่วมนะคะ จะต้องเท่ากันตลอด ถ้าเท่ากันตลอดแบบนี้เราจะเรียกเขาว่าเป็นลำดับเลขคณิตนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นในที่นี้สามเนี่ยก็คือ เอ หนึ่ง ถูกต้องไหมคะเจ็ดก็คือ เอ สอง สิบเอ็ดคือ เอ สาม สิบห้าก็คือ เอ สี่ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นพจน์ที่ n บวกหนึ่งอ่ะครูให้เป็น เอ สอง เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง อ้าว เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง ได้เท่ากับ สี่ ใช่ไหมคะ อ้าว ไหนลอง เอ สาม ลบ เอ สอง สิ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตั้ง ลบด้วย เจ็ด ได้เท่ากับ สี่ เหมือนกัน อ่า A เอา เอ สี่ ตั้งลบ เอ สาม สิได้ สิบห้า ลบ สิบเอ็ด ก็ได้ สี่ อีก อ้าว ไหนไม่เชื่อ ไหนลองเอาพจน์นี้สิ ตั้งลบกัน ยี่สิบสาม ลบ สิบเก้า ก็ได้ดีเป็น สี่ เหมือนกัน อ่า แสดงว่าถ้าเป็นแบบนี้ลำดับที่คุณครูกำหนดให้ลำดับตัวแรกชุดนี้ค่ะ ก็จะเป็นลำดับเลขคณิตนั่นเอง อ่า ถูกต้องค่ะ ถ้าใครตอบว่าชุดแรกเป็นลำดับเลขคณิตเนี่ย แปลว่านักเรียนเข้าใจถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ แล้วชุดที่สองล่ะไปเป็นหรือเปล่า อ่ะ เด็กๆลองค่ะ เหมือนเดิม เอาพจน์หลังตั้งลบพจน์ก่อนหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบ เก้าสิบเก้า ปรากฏว่าได้เท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะ อ่า อ้าว แล้วตัวต่อไปล่ะ ได้ สี่สิบห้า จริงหรือเปล่า เอา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตั้งลบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปรากฏลบกันก็ได้ สี่สิบห้า อีกนั่นแหละ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าลบกันเอาพจน์หลังตั้งลบพจน์ก่อนหน้าได้ สี่สิบห้า ตลอดเลย แสดงว่า d เท่ากับ สี่สิบห้า จริงๆ ถ้า d เท่ากับ สี่สิบห้า แล้วเท่ากันทุกชุดแบบนี้ แสดงว่าลำดับชุดนี้ก็เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ แล้วชุดต่อไปล่ะ สอง สี่ แปด สิบหก แล้วก็ สามสิบสอง นะคะ ลองดูค่ะ เอาพจน์หลังตั้งลบพจน์ก่อนหน้า สี่ ลบ สอง ได้ สอง ค่ะ ได้ดีเป็น สอง เนาะ อ้าว แปด ลบ สี่ ได้ สี่อะค่ะ สิบหก ลบ แปด ได้ แปด อ้าว แสดงว่า d แต่ละตัวไม่เท่ากันเลย ดังนั้นเลขชุดนี้ก็ไม่ใช่ลำดับเลขคณิตนะคะ เป็นไงคะวิธีการตรวจสอบง่ายมากๆเลย สรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ การที่จะบอกได้ว่าเป็นลำดับเลขคณิตเนี่ยจะต้องมีผลต่างร่วมหรือว่า d เท่ากัน โดย d หาได้จาก a n บวกหนึ่งลบ a n นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูเกี่ยวกับ รูปแบบของการถามต่างๆดีกว่านะคะ รูปแบบที่หนึ่งเลยที่โจทย์มักจะชอบถามเรานะคะ ก็คือถามหาพจน์ต่างๆนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเด็กๆจะต้องจำสูตรพจน์ทั่วไปให้ได้ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณกับ d นะคะ ค่ะ คราวนี้ลองมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันดีกว่าค่ะ รูปแบบโจทย์ให้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สาม เจ็ด สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสาม แล้วก็ไปเรื่อยๆ โจทย์ถามว่าจงหาพจน์ที่ ยี่สิบห้า รูปแบบที่หนึ่งเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดค่ะนักเรียน ถามหาพจน์ต่างๆของสิ่งที่โจทย์ถามมาแบบนี้นะคะ พจน์ที่ ยี่สิบห้า นั่นก็คือบอกมาแล้วว่า n ของเราเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ อ่า จากนั้นเราใช้สูตรเลย สูตรก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณกับ d นะคะ อ่า คราวนี้สิ่งที่สำคัญโจทย์ได้ให้อะไรเรามาแล้วบ้างนะคะ ดูจากข้อมูลที่มีก่อนเนาะ นั่นก็คือแน่นอนให้ n มาแล้วว่า n คือ ยี่สิบห้า นะคะ ให้อะไรมาอีก ให้ เอ หนึ่ง มาค่ะ เอ หนึ่ง ก็คือ สาม นั่นเอง ให้อะไรมาอีก ให้ d มาค่ะ d ก็คือเอาพจน์หลังลบพจน์ก่อนหน้า ดังนั้น d ในที่นี้เลยเท่ากับ เจ็ด ลบ สาม ก็คือ สี่ นั่นเองค่ะ d ก็เลยเป็น สี่ อ่า แล้วเด็กๆนำข้อมูลที่ได้ตรงนี้ล่ะค่ะ ไปใส่ให้ครบถ้วน เอ เอ็น ในที่นี้ก็คือ เอ เอ็น เป็น ยี่สิบห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง ทราบแล้ว เอ หนึ่ง ก็คือ สาม นั่นเอง บวก n n รู้หรือยังเอ่ย n รู้แล้ว n ก็คือ ยี่สิบห้า ลบหนึ่ง คูณกับ d d ในที่นี้ก็ทราบแล้ว d ก็คือ สี่ นะคะ ดังนั้นก็คิดเลขตามปกติเลยค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มคิดเลขกันดีกว่า a ยี่สิบห้า ก็เลยเท่ากับ สาม บวก ยี่สิบห้า ลบหนึ่ง ได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณ สี่ ได้เท่าไหร่ อ่า เด็กๆคิดตามได้เลยนะคะ สาม บวก สี่ สี่ สิบหก ลดหนึ่ง สี่ สอง แปด บวกหนึ่ง เป็น เก้าสิบหก เพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วค่ะ a ยี่สิบห้า ก็เลยมีค่าเท่ากับ สาม บวกกับ เก้าสิบหก ได้เท่ากับ เก้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆมาสรุปคำตอบได้เลยว่าพจน์ที่ ยี่สิบห้า ก็คือ เก้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ต่อไปค่ะรูปแบบที่สองที่เราจะเจอกันก็คือถามหาจำนวนพจน์ จำนวนพจน์ก็คือใครนั่นเองล่ะ จำนวนพจน์ก็คือถามหา n นั่นเองค่ะว่า n เป็นอะไร รูปแบบก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ จำสูตรให้ได้ ก็คือ an จะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d นะคะอ่าลองดูตัวอย่างค่ะ นี่เป็นตัวอย่างข้อสอบนะ มีเลขชุดมาให้ แล้วก็ถามว่าเลขชุดเนี้ยมีทั้งหมดกี่พจน์นะคะคำว่ามีกี่พจน์ในที่นี้ก็คือถามหา n กับเรานั่นเองค่ะ ถ้าเจอข้อมูลแนวนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจง่ายมากๆ เด็กๆเห็น เอ หนึ่ง ไหมคะอ่าข้อมูลโจทย์ได้ให้ เอ หนึ่ง เรามาแล้วค่ะ เอ หนึ่ง ก็คือ เก้าสิบเก้า ให้อะไรมาอีกเอ่ย ให้ เอ เอ็น มาค่ะ เอ เอ็น ก็คือพจน์ที่ n ของเราอ่ะคือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ให้อะไรมาอีก ให้ d มาค่ะ d หาได้อย่างไร d คือผลต่างร่วมหาได้จากพจน์หลังลบพจน์ก่อนหน้า เพราะฉะนั้น d เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบ เก้าสิบเก้า คำตอบก็คือ สี่สิบห้า นั่นเอง ถูกต้องไหมคะอ่าจากนั้นค่ะได้ทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้ว เอาไปเข้าสูตรค่ะ สูตรคืออะไรเอ่ย สูตรก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d นะคะ จำให้ขึ้นใจเลย เอ เอ็น ในที่นี้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ เท่ากับ เอ หนึ่ง ให้มาแล้วก็คือ เก้าสิบเก้า ค่ะ บวก n ยังไม่ทราบกำลังจะหา n ลบหนึ่งคูณ d d ในที่นี้ก็คือ สี่สิบห้า นั่นเองค่ะอ่าจากนั้นเด็กๆก็ใช้ความรู้เรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวธรรมดาแล้ว เพราะว่าเราติดค่า n นะคะอ่ะนำ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตั้งค่ะ ลบกับ เก้าสิบเก้า จะเท่ากับ n ลบหนึ่งคูณกับ สี่สิบห้า นะคะอ่าคิดเลขไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ลบ เก้าสิบเก้า ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ ก็มองเป็น หนึ่งร้อย ก็ได้นะคะ แล้วก็บวกเข้าไป ได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองนะคะ เท่ากับ n ลบหนึ่งคูณ d ก็คือ สี่สิบห้า นะคะอ่าจากนั้นอยากหา n ลบหนึ่งจังเลย ย้าย สี่สิบห้า ไปหารค่ะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ตั้งหาร สี่สิบห้า เท่ากับ n ลบหนึ่งอ่าเอาแม่อะไรตัด แม่ห้าค่ะ ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้า สอง สิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้า เก้า สี่ สิบห้า ตัดทอนอีกรอบนึงค่ะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เท่ากับ n ลบหนึ่งนะ เด็กๆคิดเลขทันนะคะ อ่า จากนั้นค่ะ กลายเป็น สามสิบเอ็ด เท่ากับ n ลบหนึ่ง ระวังนะคะ ย้ายข้างแก้สมการให้ถูกต้อง n ก็จะได้เท่ากับ สามสิบเอ็ด บวกหนึ่ง นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะ สรุปคำตอบ n เท่ากับ สามสิบสอง ดังนั้น สามสิบสอง ในที่นี้ก็คือบอกจำนวนพจน์นั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆสรุปได้แล้วนะว่ามีกี่พจน์ คำตอบก็คือมี สามสิบสอง พจน์นะคะ ไม่ยากเลยนะ ค่ะ ไปดูรูปแบบต่อไปค่ะ เป็นรูปแบบที่สาม กำหนดพจน์ที่ไม่ใช่ เอ หนึ่ง แล้วถามหาค่าของพจน์อื่นๆนะคะ ไม่ให้ เอ หนึ่ง มาแล้วถามหาพจน์อื่นๆ เราจะทำยังไง ครูส้มมีเทคนิคมาให้กับเด็กๆด้วย แล้วนำไปใช้ข้อสอบ o-net ชอบออกบ่อยมากเลย รวมทั้งข้อสอบแข่งขันต่างๆนะคะ อ่ะ ถ้าโจทย์ให้แบบนี้มา เทคนิคน่ารู้ค่ะ เทคนิคน่ารู้ก็คือเด็กๆจะต้องแปลงร่างได้ อ่า แปลงร่างยังไง ปกติสูตรนะคะที่เรามีคือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณกับ d เราไม่จำเป็นค่ะที่จะต้องใช้ เอ หนึ่ง นะ ตัวอย่างเช่น ถ้าครูส้มอยากจะได้ เอ สิบ ง่ายมาก ครูส้มเอาเทคนิคนี้ เด็กๆเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ เอ สิบ เนี่ย ถ้าเราไม่อยากเขียนอยู่ในรูปนี้นะคะ ปกติเราเขียน เอ สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สิบ ลบหนึ่ง คูณ d ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่อยากได้หน้าตาแบบนี้ เราสามารถเขียน เอ สิบ นะคะ ด้วยรูปแบบใหม่ได้ สังเกตบรรทัดนี้ค่ะ ครูส้มเขียนว่า เอ สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เก้า ดี ถูกต้องไหมคะ สังเกตก็ สิบ ลบหนึ่ง อ่ะ ก็ต้องได้ เก้า ดี สิ ใช่ไหมคะ อ่า สังเกตต่ออีกนิดนึงค่ะ สังเกตต่ออีกนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะมาเขียนเติมคำสีในช่องสีเหลืองเนาะ สังเกตว่าถ้าครูส้มมี เอ สิบ จะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เก้า ดี เอ้า เจ้าหนึ่งบวกกับเจ้าเก้าอ่ะ ได้สิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะแปลงร่างหน้าตาเขาเป็นอะไรเนี่ย เราทำได้เลยค่ะ เช่นนะครูส้มมี เอ สิบ แต่ไม่อยากใช้ เอ หนึ่ง จะใช้เป็น เอ สอง แทน เอ สิบ ก็จะเท่ากับ เอ สอง แล้วบวกไปอีกกี่ ดีคะ อ่า คำตอบก็คือบวกไปอีก แปด ดี นั่นเอง เพราะว่า สอง บวก แปด แล้วได้ สิบ จริงๆค่ะ ต่อไปค่ะ ไม่เอาอ่ะ ครูส้มไม่อยากใช้ เอ สอง แล้ว จะใช้เป็น เอ สาม เอ สาม ก็จะต้องบวกไปอีกกี่ ดี นั่นเองคะ อ่า เจ็ด ดี ค่ะ เพราะว่า สาม บวก เจ็ด ได้ สิบ จริงๆค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าไม่อยากใช้ เอ สาม ล่ะ ใช้ เอ สี่ ได้ไหม ได้ค่ะ เอ สี่ ก็จะเท่ากับ เอ สี่ บวกไปอีก หก ดี ค่ะ สังเกตนะ ว่าเอ๊ะไอ้เจ้าเลขที่คุณครูนำมาใช้เนี่ยมันบวกกันแล้วได้สิบนะคะสองบวกแปดก็ได้สิบ สามบวกเจ็ดได้สิบ สี่บวกหกก็ได้สิบ ดังนั้นเด็กๆอาจจะบอกว่าครูส้มหนูจะเขียน เอ สิบ อ่ะจะเท่ากับ เอ ห้า บวกไปอีกกี่ D คะ บวกไปอีก ห้า ดี นั่นเองอ่าสังเกตนะเลขตรงนี้นำไปใช้ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะลองมาทำโจทย์กันดีกว่าหลังจากที่เราเข้าใจกระบวนการนำไปใช้แล้วเนาะสิ่งสำคัญคืออ่าย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งครั้งนะคะอยากได้ เอ สิบ แสดงว่าพจน์ ตรงเนี้ยต้องบวกกันเลขตรงเนี้ยค่ะต้องบวกกันแล้วได้เท่ากับสิบนะคะอ่าลองดูค่ะเช่น เอ สิบ เท่ากับ เอ สอง บวก แปด ดี สังเกตสองบวกแปดก็ได้สิบจริงๆนะคะ เอ สิบ เท่ากับ เอ สาม บวกเจ็ดก็สามบวกเจ็ดได้สิบจริงๆนะคะเดี๋ยวลองนำไปใช้กันดีกว่าในข้อสอบ o-net ข้อต่อไปนะคะ ข้อสอบ o-net ปีห้าหกค่ะบอกว่าถ้าพจน์ที่ห้าและพจน์ที่สิบของลำดับเลขคณิตเป็นสิบสี่และยี่สิบเก้าตามลำดับแล้วช่วยหาพจน์ที่เก้าสิบเก้าให้เราหน่อยจริงๆถ้าเราจะใช้วิธีตรงเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะแต่เสียเวลาเราใช้วิธีรัดเลยดีกว่าเป็นเทคนิคน่ารู้ที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะอ่าเทคนิคน่ารู้นี้นะคะโจทย์ให้ เอ ห้า มา เอ ห้า เท่ากับอะไร เอ ห้า เท่ากับสิบสี่ให้ เอ สิบ มาเท่ากับยี่สิบเก้าแล้วก็ถามหาพจน์ที่เก้าสิบเก้า นะคะถามหา เอ เก้าสิบเก้า วิธีการง่ายมากค่ะเด็กๆในเมื่อเรามี เอ สิบ ครูส้มก็จัด เอ สิบ ให้อยู่ในรูป เอ ห้า ได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ เอ สิบ ก็จะเท่ากับ เอ ห้า แล้วบวกไปอีกกี่ดี บวกไปอีก ห้า ดี นั่นเองค่ะอ่าจากนั้นทำยังไงต่อคะเรารู้นี่นะว่า เอ สิบ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้า เอ ห้า รู้นี่นะมีค่าเท่ากับ สิบสี่ บวก ห้า ดี ตอนนี้เด็กๆก็เหลือสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวธรรมดาแล้วนั่นก็คือติด d หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะก็ย้ายข้างแก้สมการได้เลยเนาะยี่สิบเก้าลบสิบสี่ก็ได้ สิบห้า เท่ากับ ห้า ดี เพราะฉะนั้นอยากได้ d อย่างเดียวย้ายข้างแก้สมการ d ของเราก็เลยเท่ากับใครคะ เท่ากับสามนั่นเองอ่าตอนนี้ได้ d เป็นสามเรียบร้อยแล้วเนาะสิบห้าหารห้าเท่ากับสาม อ่าจากนั้นค่ะอยากถามหาพจน์ที่เก้าสิบเก้าง่ายมาก a เก้าสิบเก้า ก็จะเท่ากับครูส้มใช้ ใช้ เอ หนึ่ง ไหม ถ้าครูส้มใช้ เอ หนึ่ง บวกก็ต้องบวกอีกกี่ d คะ บวกไปอีก เก้าสิบแปด ดี เพราะว่าหนึ่งบวกเก้าสิบแปดได้เก้าสิบเก้าแต่ครูส้มจะใช้ไหมคะเลขชุดนี้ครูส้มจะไม่ใช้ค่ะ ครูส้มจะใช้ใครเข้ามาช่วยล่ะ ก็ครูส้มอยากได้ a เก้าสิบเก้า ก็เท่ากับ a ที่เรามีเอาเป็น เอ สิบ แล้วกัน บวกไปอีกกี่ D คะ ถ้าเป็น เอ สิบ ก็ต้องบวกไปอีก แปดสิบเก้า D ถูกต้องไหมคะ เพราะว่า แปดสิบเก้า บวก สิบ ได้ เก้าสิบเก้า จริงๆนะ ดังนั้น เอ เก้าเก้า ที่เราตามหาอยู่ก็จะเท่ากับ เอ สิบ ก็คือ ยี่สิบเก้า ค่ะ บวกไปอีก แปดสิบเก้า D คืออะไรตอนนี้ ทราบแล้วนี่ไงคะ D ก็คือ สาม นั่นเอง อ่า คิดเลขเลยค่ะ เอ เก้าเก้า จะเท่ากับ ยี่สิบเก้า บวก แปดสิบเก้า คูณ สาม คูณเลย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ทดสอง แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ อ่า บวกกันค่ะ เอ เก้าเก้า ก็เลยเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบหก นะคะ ไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ได้คำตอบแล้ว พจน์ที่ เก้าสิบเก้า เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบหก นะคะ นี่เป็นตัวอย่างข้อสอบ o-net ค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดพจน์ที่ไม่ใช่ เอ หนึ่ง แล้วถามหาพจน์ อื่นๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ เอ หนึ่ง เสมอไปนะคะอ่า ต่อไปค่ะเด็กๆ เราจะมาตะลุยแบบทดสอบลำดับเลขคณิตกันแล้วนะคะอ่า เดี๋ยวเราไปลองดูตัวอย่างกันดีกว่า เป็นข้อสอบ o-net ปี หกสอง ซึ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ถามว่าผู้จัดงานแสดงดนตรีแจกเสื้อให้ผู้เข้าร่วมงานคนที่ เก้าเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยสามสิบสี่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ถ้ามีผู้เข้าร่วมงานทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วเนี่ย จะมีผู้เข้าร่วมงานที่ได้รับเสื้ออยู่ทั้งหมดกี่คน วิธีการทำง่ายมากค่ะเด็กๆ จากข้อมูลเราก็ลองมาตรวจสอบก่อนว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือ ไปเช็คก่อนว่าเขาเป็นลำดับเลขคณิตหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือ เอ๊ะ d ของเราลบออกมาเนี่ย เลขคุ้นๆเนาะ ได้เท่ากับ สี่สิบห้า เอ้า พจน์หลังลบพจน์ก่อนหน้า สี่สิบห้า พจน์หลังลบพจน์ก่อนหน้า สี่สิบห้า ตลอด แสดงว่าเป็นโจทย์ลำดับเลขคณิตแน่ๆนะคะ คราวนี้ค่ะ จากสิ่งที่โจทย์ให้เรามา เราย้อนกลับไปถึงสูตรของลำดับเลขคณิตค่ะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ ไปดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรเรา โจทย์ถามว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานได้รับเสื้ออยู่กี่คน คำนี้ล่ะค่ะ ตีความให้ถูกก่อนว่าถามอะไร ถาม เอ เอ็น หรือเปล่า ถาม เอ หนึ่ง ถาม n หรือถาม d อ่า หลายคนตอบแล้วนะคะ คำตอบก็คือ ถามหา n อยู่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น n เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ จากข้อมูลโจทย์ให้อะไรเรามา เรามาลองใส่กันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เอ เอ็น เรารู้แล้วหรือยังคะ ไม่รู้ค่ะ ก็ติดไว้ค่ะ ไม่รู้ก็คือข้ามไว้ก่อนเนาะ รู้อะไรบ้าง เอ หนึ่ง ค่ะ รู้ไหมเอ่ย รู้ค่ะ ก็คือ เก้าสิบเก้า n รู้ไหม ไม่รู้ โจทย์กำลังจะถามนะคะ d คืออะไร d รู้แล้วคือ สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นครูส้มก็จะจัดรูปให้เรียบร้อยก่อนเนาะ กลายเป็น เก้าสิบเก้า บวก คูณกระจายเข้ามาค่ะ สี่สิบห้า n ลบ สี่สิบห้า นะ เปิดวงเล็บนะ เป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคิดเลขธรรมดาค่ะ เก้าสิบเก้า ลบ สี่สิบห้า ได้เท่าไหร่ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบห้า n บวกกับ สี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ จากนั้นพวกเราทราบกันอยู่แล้วว่าวิธีการหาคำตอบตอนนี้เขาบอกว่ามีผู้เข้าร่วมงานทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย แสดงว่าคนที่ได้เสื้อเนี่ยจะต้องคนสุดท้ายที่ได้เสื้อต้องไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถูกต้องไหมคะอ่าหรืออาจจะเป็นไปได้สูงสุดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เราไม่ชัวร์เราก็เขียนเลยค่ะ แทนเป็น สี่สิบห้า n บวก สี่สิบสี่ จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองค่ะ ก็แก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวธรรมดากลายเป็น สี่สิบห้า n น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ลบ สี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า n น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ลบ สี่สิบสี่ ได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก นั่นเองค่ะ จากนั้นยังไงต่อเอ่ย พวกเราก็คิดเลขต่อเลยแก้อสมการธรรมดานะคะ n ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก หาร สี่สิบห้า นะคะ ปรากฏว่าหารคิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ n น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบสองกะกะ สามสิบสอง กว่าๆนะคะ ดังนั้นถ้าได้น้อยกว่า n น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบสอง กว่าๆเนี่ย แสดงว่าที่เป็นไปได้คนสุดท้ายที่จะได้เสื้อก็คือคนที่ สามสิบสอง นั่นเองค่ะ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นแสดงว่าคนที่ได้เสื้อไปเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สามสิบสอง คนนั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้ก็เลยตอบ สามสิบสอง คนนะคะ สำหรับใน อี พี ที่ ห้า ตอนที่ สี่ ลำดับเลขคณิตนะคะ เราจะมาสรุปบทเรียนกันค่ะ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องลำดับเลขคณิตนะคะ หรือว่า arithmetic sequence นั่นเอง คือลำดับที่ผลต่างซึ่งได้จากพจน์ที่ n บวกหนึ่งลบด้วยพจน์ที่ n จะต้องเป็นค่าคงตัว ซึ่งค่าคงตัวนี้เราจะเรียกเขาว่า ผลต่างร่วมนะคะ หรือว่า common difference นั่นเอง อ่า คราวนี้ค่ะ เจ้าผลต่างร่วมเนี่ยแหละค่ะ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว d นะคะ หาได้ง่ายๆจาก d เท่ากับ an บวกหนึ่งลบ an ถ้าเขียนแบบนี้เป็นการเขียนแบบอิงนิยามเนาะ แต่ถ้าเราอธิบายง่ายๆเลย d ก็คือนำมาหาได้จากพจน์หลังลบพจน์ก่อนหน้านะคะ ก็จะได้เป็น d นั่นเอง ค่ะ สิ่งสำคัญค่ะ ต้องจำให้ขึ้นใจคือสูตรในการหาพจน์ทั่วไป พจน์ทั่วไปสัญลักษณ์คืออะไรคะ เอ เอ็น ค่ะ เอ เอ็น จะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณกับ d แบบนี้นะคะ ตัวนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยค่ะ ถ้าจำได้แล้วค่ะ วันนี้ครูส้มได้ให้เทคนิคไปก็คือเทคนิคน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องการแปลงร่างได้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ใครเสมอไปคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ เอ หนึ่ง เสมอ ไม่จำเป็นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าครูส้มไม่เริ่มจาก เอ หนึ่ง อาจจะเริ่มด้วยตัวอื่นๆก็ได้ค่ะ วิธีการค่ะ ลองมาดูตัวอย่างง่ายๆกันบ้าง เช่น เอ สิบ เอ สิบ ปกติเนี่ยเราจะต้องเขียน เอ สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เก้า ดี แต่เราไม่ต้องเขียนแบบนั้นก็ได้ เราใช้ เอ สิบ เท่ากับ เอ หก บวก สี่ ดี ค่ะ วิธีการสังเกตนี่ค่ะ หก บวก สี่ ได้ใครเอ่ย ได้ สิบ เลยนะคะ แบบนี้ได้ เอ สิบ เท่ากับ เอ เจ็ด บวกไปอีกกี่ ดีคะเด็กๆ บวกไปอีก สาม ดี ค่ะ เก่งมากๆเลย เพราะว่า เจ็ด บวกกับ สาม ได้ใครคะ ได้ สิบ จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ครูส้มเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะจำสูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตได้ แล้วก็รู้จักเทคนิคการแปลงร่างได้ และที่สำคัญยังรู้จักโจทย์ในรูปแบบต่างๆที่ครูส้มได้ให้ไว้มีทั้งหมด สาม รูปแบบนะคะ กลับไปทบทวนบทเรียนกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า วันนี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียน และสิ่งสำคัญ หากใครมีข้อสงสัย แอบสอบถามครูส้มได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย